ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ສຸຜູ້ສຸຄົນ. ອີຫຼ້າສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ອ່ະ ຖືງາມໆຕິລະ ເອົາໄວ້
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂດຍ ມື້ນີ້ອີຫຼ້າມາຫຍັງນີ້? ມາປາກເຊ.
ປາກເຊ.
ໂອ້ ມາອີຫຍັງນະ? ຮະ? ພາອ້າຍອາຕີມາຫຼິ້ນບໍ່ລະ? ມື້ນີ້ມາປາກເຊ ພາອ້າຍອາຕີມາຫຼິ້ນ. ມື້ນີ້ພາອ້າຍມາອັນນັ້ນ ປາກເຊເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອ້າຍເພິ່ນຊິເມືອລະມື້ອື່ນເນາະ. ມື້ອື່ນເປັນວັນອາທິດ ເພິ່ນຊິກັບບ້ານ ແລ້ວກໍເລີຍພາເພິ່ນມາຫຼິ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ພາເພິ່ນມາທ່ຽວຫຼິ້ນ. ອາຕິ ຕີເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກ. ມາໄວ້ ໄວ້ຕິລະ. ເດີ ຈັ່ງຊັ້ນ ແຕ່ວ່າເອີຍ ຈັ່ງຄົນຮູ້ ມື້ນີ້ການອັນນັ້ນ ຈັ່ງໃດກະຂອບໃຈຂອບຄຸນນ້າສາວຫຼາຍໆເດີ ທາງ USA ເນາະ ທີ່ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ອ້າຍ ອ້າຍຝາກມາໃຫ້ຄ່າລົດເນາະ ຝາກມາໃຫ້ຄ່າລົດອ້າຍກັບບ້ານ ແລ້ວກະຄ່າໃຫ້ອ້າຍຊື້ຂອງກິນຂອງຢາກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊື້ເສື້ອຜ້າເນາະ. ເລີຍວ່າກະຊິຖາມເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະ. ກະນ້າສາວເພິ່ນຝາກມາເປັນເງິນ ອັນນັ້ນ ເງິນຫຼຽນ 150 ຫຼຽນເນາະພີ່ນ້ອງ. ລະສຽງລົງກ່ອນລະ 150 ຫຼຽນ ຄັນເປັນເງິນລາວເຮົາກໍປະມານ ແລກໄດ້ປະມານ
2 ລ້ານປາຍ
2 ລ້ານປາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຊິເອົາໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນ ກະຊິຖາມອ້າຍເພິ່ນນຳ. ມື້ນີ້ຕອນນີ້ມາຮອດຕະຫຼາດລາວເຮືອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິພາອ້າຍເພິ່ນໄປຍ່າງຕະຫຼາດເນາະ ວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້ຫຍັງ ຊິພາຫຼານນ້ອຍໄປຊື້ຊຸດງາມໆ. ອີ່ພໍ່ກໍມາພີ່ນ້ອງ ນີ້ <laughs> ມື້ນີ້ອີ່ພໍ່ກໍມານຳເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາລົງຍ່າງຕະຫຼາດເນາະ ໃຫ້ໄອ້ດອນເພິ່ນຈອດລົດ. ດຽວຊິອັນນັ້ນ ໃຫ້ເພິ່ນເລືອກເບິ່ງສົ້ງພີ່ນ້ອງ ສົ້ງເສື້ອເນາະ.
ເປັນຢີນບໍ່ ຫຼືເປັນ
ໄດ້ ຢາກໄດ້ຫຍັງລະ? ຮະ?
ມີຫຼາຍແບບ.
ຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຮະ?
ແບບນີ້ກໍງາມ.
ເລືອກເບິ່ງໄວ້.
ມາເລືອກເບິ່ງລູກມາ.
ເອົາບໍ່?
ໄດ້ຫຍັງ?
ເລືອກໃຫ້ມັນໂດດ ມັນເລືອກບໍ່ເປັນດອກ.
ນີ້ເປັນຊຸດກໍມີ ນີ້ເປັນຊຸດກໍມີ.
ບໍ່ ຫາເລືອກເບິ່ງຊຸດທີ່ມັນອັນນີ້ ຄືດູ
ແບບນີ້ບໍ່? ຕີຄິ້ວແບບນີ້ ບໍ່ເອົາດອກເນາະ. ມັນມີສ່ຳລູກຄົນນີ້ເນາະ. ຖ້າມີໃສ່ໄດ້ທີ່ຈອຍ ກັບເບິ່ນນີ້.
ຊຸບເປີແມນບໍ່ລະ? ເອົາບໍ່ນີ້ບໍ່? ຮະ?
ເປັນສະຕາເລີຍນະ.
เป็นส่งยีนบ่ส่งยีนเสื้อยืดนี่บ่ นี่เด้
ถ้ามันเป็นอย่างนี้
งามแต่ว่าเอาบ่เนี่ยนี่
เท่าไรก็ เอาโลแรกค่ะจะอยากได้
เครื่องมันถึงเจอใช่
เจ้ากระซ้ำนะฮะไหนพ่อ เอาบ่แหละ เอาเบิ่งเบอร์ดูค่ะ
เอาเบอร์ไหน
เบอร์40
ที่มันเบอร์
อีพ่อเราอยากได้เกือบโบกพี่น้อง ไว้ยามนี้ก็อันนี้ จะไม่อยากได้อีหยังบ่ ฮะ ส่งเสื้อเลยบางทีเสียผ้าบางงามๆบ่เอาบ่ ของกินของอยากอยากซื้อหยังมื้อบ่
ทำมาแล้วเป็นสิ่งที่
ฮะ
คือ
ซื้อกุ้งบ่ เออเพิ่นอยากกุ้ง <laughs> พอดีบ่พ่อ
เบอร์40เบอร์10
คำมันน้อยก็อันนั้นให้เพิ่นหาให้เบอร์ใหญ่ให้อีกว่าจะก็ใส่ตีนเจ้าหั่นแหละเฮ้ย
เครื่องคือรถ มันคือหกไปแบบ บ่ได้นั่งเขาเลยรถมันเป็นจังได
เออก็เอาเครื่องออกไปเลยก็ไป
เพิ่นบ่จักสิซื้ออิหยังดอกพี่น้องเสื้อผ้าเพิ่นก็พอมีอยู่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นอยากแต่กุ้งเนี่ยสิไปซื้อกุ้งมาให้เพิ่น จะสิซื้อกุ้งมาให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเป็นหมูกระทะเป็นหยังนี่แหละ
บ่ เขาออกโต๊ะหนึ่งแสนเขาต้องแสนต่อแสนกัน
ว่าอายเพิ่นบ่จักสิอันนี้ ก็สิซื้อ ชุดให้หลานแล้วก็สิซื้อ กุ้งหาซื้อของกินเนาะเมื่อให้เพิ่นกินดอกเสื้อผ้าเพิ่นบ่ค่อยอันนี้ปานใด
แม่คือกับผู้หญิง
อยากได้เกิบผู้หญิงเดียวได้ดอกเกิบลูกได้ได้
กับผู้หญิงตัวไหน
ถ้าเอื้อยเราเลือกเสื้อผ้าเลยเนาะพี่น้อง ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ น่าสิ
ยาผู้หญิงกับมี
มื้อเลยเนาะ ไปซื้อกุ้งหน่อยเนาะกินหมูกระทะเอาเนาะ เพิ่นอยากหมูกระทะพี่น้อง เสื้อผ้าบ่ปานใดเพิ่นว่า เพราะว่าเขาก็หาก็กินมาบางอย่างนี่เนาะพาเพิ่นไปกินเพอเพิ่นอยากเพอเพิ่นว่า บ่ได้ใช่บ่ไป
นี่บ่ได้บ่ล่ะ นี่เด้ เบอร์ F เด้ เด้เบอร์ S นี่จะเบิ่งผิดเบอร์นี่ ทำเจ้าโลดไซนี่แม่นว่าทำเจ้าจะใส่ในโตโลด งามสีน้ำตาลบ่เหลืองสีเสือเนาะสีน้ำตาลบ่เหลืองสีเสือ
แล้วแต่มักละเฮ้ยเท่าไดก็
ได้แสนสี่
ฮะ
แสนสี่
150,000
แสนสี่คนรู้เลยคนพิเศษ
เอาบ่ราคามันน่ะ150,000บ่เจ้าของ
แม่นว่าคนสบายแน่หรือก็ว่าราคาพิเศษให้ได้แสนสี่ให้ก็แล้ว
ไปคืนพ่อใหญ่อันนี้ <laughs> ได้เกือบโบกคู่หนึ่ง <laughs> พ่อบ่ซื้อได้เกือบคู่นึงบ่พ่อ เดี๋ยวสิอันนั้นเมื่อแบซื้อของกินพี่น้อง น่าสิเป็นหมูกระทะนี่เด้เนาะ หรือว่าเป็นกุ้งนะเราอยากกินกุ้งเนาะพี่น้อง ของกินของอยากเพิ่นมากัน บ่ค่อยอยากได้อิหยังดอกจักน้ำเพิ่นถามว่าอยากได้อิหยังพอเพิ่นก็บ่จักสิซื้อ ขึ้นได้บ่ขึ้นบ่ได้ก็ไปขึ้นเบื้องนั้น มันสิถือรถเพิ่น
กินได้เท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวนี้มาแวะซื้อกุ้งเนาะพี่น้อง ให้อ้ายเพิ่นอยากกินกุ้ง ทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึก
เอา มาอยากกินกุ้งเนาะพี่น้องอยากกินกุ้งอยากกินปลาหมึก
แม่บ่เคยกินจักเทื่อ
ว่าบ่เคยกินจักเทื่อ เกิดมาจะเคยกินจักบ่
บ่เคย
ก็แบบ
เจ้าของนี่เด้อเนาะเคยกิน เด็กๆอ่ะ โลเท่าไรเด็กกุ้ง
โทษเลย มาถ้าลบแสนหา
ขึ้นแพงนะเนาะ
เป็นแสนแสนแสน
แพงแพงกว่ากันนะ
ตัวนี้เนี่ยกุ้งไข่เลยจ้ะ แสนค่ะ
ตัวนี้140,000นี่120,000ตัวนั้น150,000พี่น้อง ตัวงามๆใหญ่ๆจักแน่
เอาจังโลกเนี่ย เอาอย่างละโลเนาะ
เออ
เอากุ้งนี่โลนึงแล้วกุ้งไข่โลนึง
เอออันนี้ตัวกุ้งไข่เอาโลหนึ่งเนาะ
แล้วก็ไม่ไปต่อ
แล้วก็ กุ้งไอ้เราก็จะเอาโลหนึ่ง
ป้าบ่
เออ
คุณบ่อยากว่าแฮปแวจับเนาะเนาะมันจะบายลูกมันจังบ่สูงกว่าจัง
โอ้140,000พี่น้อง
เออง่ายง่ายลูกว่ามามา เอาไงเลยลูก ว่ามามาอะไรตอนนี้มันตัวเก่า ที่เก่าแล้วจ้ะ
พี่น้อง ก็เอากุ้ง อันนั้นกุ้งไข่โลนึงแล้วกุ้งอันนั้น โลนึงเนาะ2 โลพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึกอันนี้โลนึง แล้วก็ปลาหมึกอันนี้ครึ่งโลเนาะพี่น้องตัดอาหารทะเลให้พวกเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปกินแบบ เป็น เท่าไรละบาทเนี่ย ແພງຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຫານທະເລເນາະ.
ອາຫານທະເລ ລວມເປັນເທົ່າໃດນີ້?
ແຊັດ ເດີລະ 150,000 140,000. ບວກກັບ 150,000 ບວກ 140,000 ບວກ 60.
ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາລະ
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເອົາ ກໍບວກເຄິ່ງໂລອີກ. 400,000 ເອົາໃສ່ແດ່ ເພາະວ່າໄປໄກ ເມືອໄກ. 400,000 415,000.
15
415,000 ຫວາ? 400,000 ກໍບໍ່ໄດ້ຫວາ?
410,000.
410,000.
ຕອນນີ້ກະມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ຈັກຊິໄປຍ່າງທາງໃດ ອ້າຍລາວກະບໍ່ເຄີຍໄປ ລາວກະບໍ່ອັນນີ້ປານໃດດອກ ກະມີແຕ່ວ່າພາເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າ ແລ້ວກະ <laughs> ແຄ່ນີ້ພາເພິ່ນໄປກິນເຝີ ແລ້ວກະຊື້ຂອງມາກິນຢູ່ເຮືອນນະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອ້າຍລາວຢາກກິນໝູກະທະນະພີ່ນ້ອງ ຢາກກິນກຸ້ງປາໝຶກ ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອແລ້ວ? 7-8 ປີແລ້ວ <laughs> ບໍ່ໄດ້ກິນ 7-8 ປີ. ດຽວຖ້າເບິ່ງອັນນັ້ນໃນຄລິບອ້າຍດອນເພິ່ນຊິເຮັດໝູກະທະສູ່ອ້າຍເພິ່ນອັນນັ້ນກິນແຊບໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນເຮົາກັນເນາະ. ອັນນີ້ຄືພວກຂອງສົດເນາະພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງ ປາໝຶກ ແລ້ວກະໝູ ເອື້ອຍມັນກິນມັນກິນ ອາຕີໃສ່ຫັ້ນ ໂອ້ ມາໃສ່ ມາໃສ່ຊຸດຫຼໍ່ ແຕ່ວ່າໃຫ້ອາເບິ່ງດູຫາ ມາໄວ້ ໂອ້ ຫຼາຍຂອງເດັ່ນໃໝ່ ມານີ້ ມານີ້ ມາໄວ້ອາເບິ່ງດູຫາ ມາໄວ້ ເດັ່ນລົດຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ລົດນ້ອຍຄັນໜຶ່ງ ລົດໄຟຟ້າ. ອັນນີ້ກະດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ອ້າຍເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກະ ຈັ່ງໃດກະຂອບໃຈຂອບຄຸນນ້າສາວຫຼາຍໆເດີ ທາງ USA ເນາະ ທີ່ເພິ່ນສົ່ງເງິນມາໃຫ້ຊື້ຂອງກິນສູ່ອ້າຍກິນເນາະ ພາໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລ້ວກະສົ່ງເງິນຄ່າລົດໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າອ້າຍເພິ່ນຊິກັບມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ເປັນກັບວັນອາທິດເນາະ ໜ້າຊິແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຂຶ້ນລົດເນາະ. ຂອບໃຈຂອບຄຸນນ້າສາວຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ນ້າສາວສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເນາະ ໃຫ້ມາເທົ່າໃດກໍໄດ້ກັບຄືນໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າເດີ ນ້າສາວຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈນ້າສາວເລີຍຕິ.
ຂອບໃຈ
<laughs> ອັນນີ້ຄືອັນນັ້ນ ເງິນທີ່ເຫຼືອຊື້ຂອງກິນຂອງຢາກ ໃຫ້ຊື້ຂອງໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ສາລະພາບມາ ບໍ່ແມ່ນ 150 ເນາະພີ່ນ້ອງ 150 ຫຼຽນ 150 ຫຼຽນ ແຕກເປັນເງິນລາວເຮົາກໍປະມານ 2 ລ້ານປາຍ. ອັນນີ້ເຫຼືອລ້ານປາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໃບ 50 ເງິນລ້ານປາຍ ມີແຕ່ໃບ 50 ເອົາ ເອົາກໍໄດ້. ຂອບໃຈນ້າສາວຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເປັນເຈົ້າມືນີ້ເນາະ ຊື້ແນວແຊບໆມາໃຫ້ອ້າຍກິນ ແລ້ວກະອັນນັ້ນ ຝາກຄ່າລົດຄ່າລາງໃຫ້. ແຕ່ວ່າຄັນມີໂອກາດພຸ້ນແຫຼະ ຕົກແລ້ງພຸ້ນຈັ່ງຊິໄປຢາມເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າໄປຍາມນີ້ກະຍາກເນາະ ຫົນທາງແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ທາງບໍ່ໄດ້
ມະລຸກຄຸກຄັກ. ອາຕິ ອາຕິ ມານີ້ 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 ມາຂອບໃຈ ມາຂອບໃຈ ອັນນີ້ ມາໄວ້ ໄວ້. ນີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ຈະໄປໄດ້ເງິນຄ່າລົດ ເອົາບໍ່? ມາຂອບໃຈກ່ອນ ຂອບໃຈກ່ອນ.
ຂອບໃຈ
ພຸ້ນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ວ່າໄປ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ ໂດຍ ອ່ະ ໂອ້ ໄດ້ເງິນຫຼາຍເຮີ້ຍ ຫຼານ ຄືນັ້ນນະ ເຂີນ ອ່ະ ຈັບເອົາດີໆ ໃຈດີໆໄວ້. ໂອ້ ໄດ້ເງິນຫຼາຍໄດ້ນີ້. ດຽວຊິໄປຫາຕຽມເຄື່ອງເຮັດໝູກະທະໄດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກັບມາກໍມາເຊກໍເມື່ອຍຂະໜາດເນາະ. ໄດ້ກະຂອບໃຈນ້າສາວອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຂອບໃຈ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາເບິ່ງຈົນວ່າອັນນີ້ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.